ก่อนที่เราจะไปสร้างคุณค่าให้คนอื่น ก่อนที่จะมีใครก็ตามขอบคุณในสิ่งที่เราสร้างให้คนอื่น ใด ๆ ก็ตาม เห็นคุณค่าตัวเองก่อน นี่คือหัวใจสำคัญข้อที่หนึ่ง มนุษย์ทุกคนในโลกนี้มีสิทธิ์ที่จะมีคุณค่าในตัวเองนะครับ Attitude ที่ผู้กล้าทุกคนควรจะมีในการออกไปผจญภัยกับโลกกว้างในแต่ละช่วงวัยของชีวิตด้วยเนาะ ก่อนอื่นต้องประเมินตัวเองก่อน ต้องรู้จักตัวเองก่อนเลย รู้จักตัวเองทั้งข้างนอกข้างใน ข้างนอกก็คือเรื่องทางโลกทั้งหมดเนาะเราอายุเท่าไหร่ background พื้นเพชีวิตเป็นอย่างไร พ่อแม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่ในสังคมแบบไหน เราเติบโตมามีเพื่อนอย่างไร ความรู้เฉพาะทางที่เราร่ำเรียนมาหรือเราเข้าทำงานแล้วประสบการณ์ในการทำงานเราอยู่ในช่วงวัยไหน เงินเก็บที่เราสะสมได้ สุขภาพที่เรามี มิติต่างๆทางโลก บวกกับเรื่องของข้างในคือประสบการณ์ชีวิตเรา ความพร้อมเรื่องของสภาพจิตใจของเรา ทั้งหมดนี้คือการประเมินตัวเอง และประเมินตัวเองออกมาเสร็จไม่ได้แปลว่าตัดสินว่าเราดีหรือเราแย่ ไม่มีใครดีไปกว่าใคร ไม่มีใครแย่ไปกว่าใคร ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง ทุกคนมีเรื่องราวที่เหมาะกับตัวเองในแต่ละช่วงวัย ในแต่ละช่วงความพร้อม อย่าเผลอมายาคติว่าไปอ่านเรื่องราวของคนที่เขาประสบความสำเร็จในโลกสื่อ แล้วก็อยากเป็นอย่างเขา โดยลืมประเมินว่าปัจจัยของเขากับปัจจัยของเรามันเหมือนหรือต่างกันอย่างไร มันต้องประเมินให้ครบก่อนนะ คนส่วนใหญ่เห็นภาพความสำเร็จที่เป็นผลลัพธ์ มักจะอยากได้ความสำเร็จคือผลลัพธ์นั้น แต่ไม่ศึกษาเหตุให้ดีว่าผู้ที่ได้ประสบความสำเร็จและมีผลลัพธ์นั้นน่ะเขามีที่มาที่ไปของเรื่องราวอย่างไร แล้วบางทีอ่ะสื่อยุคนี้ก็ต้องพูดตามตรง ก็เป็นสื่อที่เป็น advertorial ซะเยอะ สื่อที่มันก็มีทั้งกึ่งกึ่งขายของอยู่เอามาพูดแล้วก็มีแอบ tie-in อะไรโน่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเขาเป็นเรื่องราวที่ผ่านการกรองมาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงติดมายาคติแบบนั้นในทางสื่อใดๆในโลกที่วันนี้มันถาโถมเต็มโซเชียลไปหมด กลับมานิ่งๆอยู่ที่ใจตัวเองว่าเราเหมือนอย่างที่บอกเราดีขึ้นในทุกวันหรือเปล่า แล้วเราดีขึ้นในทุกวันตามจังหวะธรรมชาติของเราหรือเปล่า พูดง่ายๆคือเขย่งได้เบ่งกล้ามได้ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเบ่งต้องขยันอะไรก็ที่เขาเคยมาแซวกันเล่นๆอ่ะความหมายคือทำอะไร off the limit push the limit ออกไปได้อีกสักหน่อยนะให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอเค แต่ไม่ใช่แบบเด็กห้าขวบที่จะมีแฟนแล้วอันนี้ยกตัวอย่างให้เร็วๆเนาะหรือถ้าเราไม่ประเมินตัวเองให้มันถ่องแท้ว่าความเป็นไปได้ของการที่เราทำสิ่งนั้น แล้วมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จกี่มากน้อยแล้วลุยไปเลยเนี่ยถามพี่นี่ไม่ใช่ความกล้านะ นี่คือความบ้าบิ่นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่พี่พยายามอยากจะบอกทุกคนในโลกนี้เลยว่าเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างความกล้าหาญและความบ้าบิ่นอ่ะมันคือคำว่ามีสติประกอบไหม สำหรับพี่อ่ะไม่ว่าเมื่อกี้แอมบอกว่าพี่จะเป็น Uncharted Explorer กล้าลุยเข้าไปในอะไรใหม่ๆหรืออะไรก็ตามพี่ไม่เคยบ้าเข้าไปนะ หรือถ้าพี่จะบ้าพี่รู้แล้วว่าพี่จำกัดความเสี่ยงตัวเองว่าถ้าอันนี้พี่จะเสียพี่เสียได้ เสียแล้วชีวิตพี่ไม่เปลี่ยน พี่ไม่เคยทุ่ม all in หมดตัวหรือกู้คนอื่นมาเพื่อจะมา all in เดิมพันกับอะไรก็ตามที่โอกาส success rate หรือว่าปัจจัยไปสู่การประสบความสำเร็จมันน้อยกว่าปัจจัยที่จะล้มเหลวเวลาประเมินความจริงของชีวิตมันต้องดูทุกด้านนะว่าเฮ้ยเป้าหมายเนี้ยโอกาสถึงอ่ะมันมีอะไรบ้างโอกาสจะไม่ถึงหรือไม่สำเร็จมันมีอะไรบ้างแล้วเราคำนวณกันว่าเฮ้ยโอกาสความสำเร็จมันมากกว่าความไม่สำเร็จ ถ้ามันมากจริงๆก็ลุยเลยแต่ถ้ามันใกล้เคียงกันเฮ้ยเราต้องหามิติมาเติมคือเพราะฉะนั้นก่อนจะออกเดินทางอะไรอ่ะ เราต้องมีการวางแผน ทั้งหมดที่พูดว่าลุยเลยเนี่ยถ้าลุยแบบไม่คิดเลยเนี่ยต้องสำคัญสุดคือต้องไม่กระทบกับชีวิต เออบางคนบอกโอ้โหขอทำสิ่งนี้แล้วตายไปเลยก็ไม่สนใจแล้วก็อันนั้นแล้วแต่คนนั่นนะเนาะแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าการการที่เกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์มีลมหายใจแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อตัวเองและผู้อื่นได้อะมันเป็น มันเป็นสภาวะที่มีค่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจนเกินไปก็ ตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีค่าที่สุดแล้วก็ค่อยๆเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติอันนั้นคือไม่ติดไม่ได้ไม่ได้ไปยึดว่าต้องอยู่นาน แต่แต่การจะลุยอะไรอย่างที่เมื่อกี้แอมบอกประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วอันนี้พูดในฐานะพ่อพี่เป็นพ่อที่อยากเห็นลูกล้มนะ แต่อยากเห็นลูกล้มอยู่ในสายตา ให้ลูกรู้ว่า ความผิดพลาดมันคือเรื่องธรรมดาของการเรียนรู้แล้วทุกๆความผิดพลาดนั้นเขาจะยังคงมีมือที่มองไม่เห็น หรือจริงๆมองเห็นแต่อยู่ระยะที่ไม่เข้าไปยุ่งแต่ถ้าเขามีปัญหาอะไรขึ้นมาเราจะเป็นการเดียนที่เข้าไปดูแลเขาทันทีเพื่อให้เขาไม่มีความฝังใจเลวร้ายกับทุกๆการเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นผิดพลาดผิดพลาดไปเรียนรู้อย่าผิดซ้ำทำต่อทำใหม่ ก็จะไม่ผิดพลาดซ้ำข้อเดิม แล้วผิดพลาดให้เยอะไปในในเวลาที่ยังผิดพลาดได้โดยเฉพาะวัยเด็กวัยหนุ่มสาววัยทำงานตอนต้นผิดพลาดเรียนรู้ให้เต็มที่ไปเลยครับ ช่วงแรกของการทำงานหรือในวัยเรียนรู้ทั้งหมด ไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าความรู้และประสบการณ์ เก็บเกี่ยวให้เยอะเลยเงินทองมันจะมาเองเมื่อความรู้ประสบการณ์ต่างๆและเมื่อบวกกับเพื่อนหรือ connection และเมื่อบวกกับวุฒิภาวะที่เราถึงพร้อมถึงวันหนึ่ง เงินทองมันจะหลั่งไหลมาเทมาจากคุณค่าทั้งหมดที่เรามี คุณค่าเป็นสิ่งที่ต้องสร้าง คุณค่าส่งมอบเป็นมรดกไม่ได้นะครับ คุณค่าในตัวเราส่งมอบเป็นมรดกไม่ได้ ต้องสร้าง บางคนส่งมอบเป็นมรดกได้บ้าง จากครอบครัว จากนามสกุล แต่คุณค่าที่แท้จริงของคนคนนั้น จะคงอยู่กับคนคนนั้นคนเดียว พี่ยังไม่อยากเรียกตัวเองว่าตัวเองประสบความสำเร็จด้วยซ้ำนะ เพราะพี่ไม่อยากประมาท ส่วนใครจะเรียกหรือไม่เรียกพี่ก็ไม่ได้ถือสา เพราะไม่ใช่ธุระกงการอะไรที่พี่จะต้องไปเครียดด้วย ถูกไหม บางคนชอบแบบต้องให้คนอื่นมามองเราประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็น เรารู้อยู่กับใจเรา แล้วยิ่งเราบอกตัวเองว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวัน ไม่รู้ว่าเรียกว่าสำเร็จไม่สำเร็จ แต่ว่าพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวัน และภูมิใจกับตัวเองทุกๆวัน ยิ้มได้กับตัวเองหน้ากระจก มองตาตัวเองเข้าไปในกระจก แล้วมองด้วยความแบบ มองแบบนี้เลยครับ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเธอ